ครับทุกคนวันนี้พวกผมเช่นเคยครับผม น้าเอเช่นเคยครับวันนี้ผมพาทุกคนมา ไม้เดิม มาดูกันครับวันนี้ จะมีตัวให้ลั่นไกลหรือเปล่าวันนี้ผมนัดกับพี่ชายมาครับวันนี้เป็นวันหยุดของพี่ชายครับ นี่ครับพี่ชายมาด้วยครับผมวันนี้ มาพร้อมกับอุปกรณ์มากมาย เอายางมาฝากครับท่านผู้ชม พี่ชายบอกว่ายางขาดบ่อยครับ ทำมาให้แบบเยอะมาก นี่ครับ มากับปืนช่างปอครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน ในไม้นะครับผม พร้อมแล้วไปกันเลยครับ โดนครับโดน โอ้ พันอีกแล้ว พันอีกแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ พันนี้ครับ โอ้โห พันอีกแล้วต้องลงน้ำอีกแล้วครับท่านผู้ชมอุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุด ครับท่านผู้ชม แดงแพทครับท่านผู้ชม โดนท้องครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาเลย โดนครับโดน โดน เอาละครับแต้มที่สองครับท่านผู้ชม นี่ แต้มที่สองครับปลานิลไซส์สวยโอเคครับเก็บปลาเลยครับ ไกลมากเลยท่านผู้ชม ไกลเลยนะครับท่านผู้ชม สองตัวคู่เลยครับ มันไม่ยอมให้ข้างครับท่านผู้ชม มันให้หน้าครับท่านผู้ชม ตัวนู้นให้ข้างแต่บังหญ้า โดนครับท่านผู้ชมโดน ไกลครับรอบนี้โดนอุ้ยเข้าป่า โอ้โดนแล้วท่านผู้ชม เข้าป่าไปแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เข้ากลางตัวอยู่ครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาเลยครับแต้มที่3มาแล้ว เจอปั๊บเลยครับท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชมโดน ท่านผู้ชม จะพัน นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชม ปลานิลไซส์สวยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่เลย นิลไซส์สวยครับ สุดยอดครับผมเก็บปลาเลยครับ ขึ้นมาวิ่งออกไป2-3ตัวครับท่านผู้ชม เห็นต้นไม้ครับ เมื่อกี้ผม เห็น2ตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอมันสักแป๊บครับท่านผู้ชม เจอแล้วท่านผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วท่านผู้ชม เห็นแต่หัวครับท่านผู้ชม เห็นแต่หัวครับ โดนครับท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชม ติดครับท่านผู้ชมติดอยู่นู่นครับ ตรงปลายปืนผมครับเดี๋ยวเอาทิ้งไว้นี่ก่อนเลยเดี๋ยวผมไปเอาดอกไม้มาเนี่ยตัวนี้ลอยนี่ตัวครับเนี่ย ลอยนี่ตัวครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไป เอาอีกกระบอกหนึ่งมาก่อนเลยครับ ขึ้นยางเสร็จก็เจอครับท่านผู้ชม ลอยอยู่นู่นนะครับ ปลายปืนเลยครับ นู่นเลย ลองดูครับ โดนครับ โดนครับโดนโดนครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม มาแล้ว เข้ากลางตัวครับ โอเคขออนุญาตเก็บปลานะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมลงเอากระบอกนี้เลยครับ นี่ครับ กระบอกที่ผมยิงแล้วมันติดอยู่ข้างล่างครับมันติดปลาครับ ผมไม่อยากดึงครับเดี๋ยวปลาขาดครับ เสียดายครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาลงเอาปลาเลยดีป่ะ ไปเลยครับ ไปเลยครับลงเอาปลาเลยครับ มาทั้งขยะเลย มันพันปลากกข้างล่างครับ อันนี้ก็ตัวไซส์สวยอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บปลาเลยดีกว่าครับ ผมไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับโดนครับ โดนนี่ครับท่านผู้ชม นี่เลย ปลานิลไซส์สวยครับ หางแดงเป็ดครับ ข้อสั้นครับ ยิงส่วนหน้าครับมันหันหน้าให้ โอเคครับท่านผู้ชม เก็บปลาเลย ปลานิลครับท่านผู้ชม มันอยู่ลึกมากครับท่านผู้ชม ผมว่าจะลองซัดดูครับท่านผู้ชมจะโดนบอลไม่รู้ มันมาลึกครับไม่ยอมโผล่เลยครับท่านผู้ชม โดนครับโดน โดนแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าติด เอาลุดแล้ว โดนแล้วท่านผู้ชม เอ้า ปลาไปไหนแล้ว โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ เข้าท้องครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมเก็บปลาเลยดีกว่า ผมว่าจะได้เพนแล้วครับ ไม่ไหวครับร้อนมากเลยแต่ผมกลับก่อนเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม ยิงถูกมั่งไม่ถูกมั่งครับท่านผู้ชม โอเคครับ โอเคครับ ไม่ต้องไปถึงบ้านเลยครับตอนวันนี้ผมจะแยกย้ายกับพี่ชายตรงนี้เลยครับผม เรามาดูปลากันเลยครับว่าวันนี้ ผมกับพี่ชาย ถล่มกันมาเท่าไหร่ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ นี่อันนี้ถังของพี่ชายครับ เท่าไหร่จาน ประมาณ
10 กว่าตัว
10 กว่าตัวแต่เกือบเต็มถังเนี่ยนะ ดูนะ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ หนึ่ง ไซส์สวย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13กับปลาช่อนครับ ของพี่ชาย13ตัวไซส์ก็ประมาณ2ตัวโลครับท่านผู้ชม นี่ของพี่ชายครับถังของพี่ชาย12ตัวไซส์สวยๆเลยครับ 2 13กับปลาช่อน ยิงไส้แตกโอ้โห เขาเลยยิงเข้าตรงกลาง นี่ถังของผมครับ เดี๋ยวปิดให้จ้า นี่ถังของผมครับ ของผมนี่จะได้อยู่ ประมาณ 6-7 ตัว วันนี้ไม่ม่านเท่าไหร่แต่ก็พอได้กินครับท่านผู้ชม 1 2 3
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ
4นี่เพิ่งโดน 5ยังไม่ตายครับเพิ่งโดน 6 7 8 9 10 11ว้า11ตัว พอได้เหมือนกันครับไซส์ก็ ประมาณ2ตัวโลเหมือนกันครับไซส์6ขีด7ขีดกับ2ตัวโลครับท่านผู้ชม ไซส์กำลังกินกำลังทอดเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับน้าเอคนหลังเขาครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ